ส่วนตรงนี้เป็นไม้ที่ผมเอาไว้ทำเล้าไก่ ตรงด้านนู้นนะครับ อันนี้คือสภาพโดยรอบของเล้าไก่ที่ทิ้งไว้สองปีก่อนที่ผมไปทหารนะครับ นี่ก็เริ่มทำขุดหลุมฝังเสาแล้วเสาแรกครับ นี่นะครับ ผมจะไม่ใช้ตะปูในการทำเสาหรือรั้วไอ้เล้าไก่นะครับ ผมจะใช้ไม้ในการตีตอกเข้าไปครับ โดยการใช้สว่านเจาะในไม้ไผ่แทนตะปูครับ นี่ครับ สว่านที่ใช้จะเป็นของทานซูครับ นี่ครับ ผมซื้อมาไว้นะก่อนเป็นทหารนะครับ ส่วนด้านหน้าเล้าไก่ผมจะฝังเสาเพิ่มอีกสี่เสานะครับ เพื่อความแข็งแรงขุดหลุมไปครับ สี่เสาครับ แล้วกบหลุมให้มิด แน่นนะครับ สี่หลุมนะครับ นี่รูที่ผมเจาะเอาไว้ครับ นี่เอาไว้ตียึดกับไม้ครับ นี่ครับ เศษไม้ไผ่ครับ ตีตอกไว้ให้ยึดให้แน่นครับ แทนตะปูได้ครับ นี่แค่นี้เองครับ โดยไม่ต้องใช้ตะปูเลย ส่วนตรงนี้ผมเอาไม้มาเหน็บเพิ่มนะครับ เพื่อความแข็งแรงของเล้าครับ โดยรอบ จะทำแบบเดียวกันทั้งสามมุมเลยนะครับ นี่ทำแบบเดียวกันเลยครับ เอามาขัดไว้ ส่วนต่อไปก็จะเอากระเบื้องมาปิดด้านล่างของเล้าไว้นะครับ บางส่วนที่ผมทำเสร็จแล้วครับ ปิดเอาไว้เลยครับ ด้านล่างกันหมาเขาครับ ส่วนด้านบนผมจะใส่เป็นตะข่ายนะครับ ไว้ทีหลังครับนี่ ส่วนนี้ ส่วนตะข่ายน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ในการเอามาติดนะครับนี่ นี่สภาพโดยรอบครับของเรา อีกด้านหนึ่งนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนี่ครับนี่วันนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาต่อนะครับ ก็เป็นคลิปแรกของผมครับนี่ ที่หัดพากย์หัดพูด หลังจากปลดเป็นทหารมานะครับ ก็อยากมีรายได้จากส่วนนี้ด้วย เกี่ยวกับทำงานเกษตรด้วยครับ ต้องการเล้าครับ เพราะว่าคราวหน้าผมจะปลูกผักครับ
นี่ ใบมันเหมือนกับไอ้ต้นนี้
ปลูกผัก
เห็นไหม
เพื่อนำไปขายครับ เป็นรายได้ต่อไปครับ
ยางกาด แต่ต้นมันเป็นเหมือนต้นยางนา นี่ต้นยางนา นี่คือยางนา
ต้น
ต้นสีขาวเห็นไหม
ต้นเล็กไง อ่า
ต้นสีขาวจะเป็นยางยาง นี่นี่นี่ยางนานี่ นี่ต้นสีขาว ผิวเรียบ
อ่า ใช่
เออ
ต้นยาง
เออ แต่ใบเป็นใบยางกาด <laughs>
ไปทั่วเลยทีนี้
ต้นนี้ผสมได้เป็นยังไง ผสม เพิ่งเห็น มันก็แปลกๆอยู่ตั้งแต่ทีแรกแล้วมันทำไมเป็นสีนี้ นี่งอกแล้วนะ งอกแล้วออกรากแล้ว เม็ดผักหวาน นี่ ยาง เบาข้าวปุ้น ลอง เนี่ยเห็นไหม นะยางนา ต้นมันจะเรียบ ต้นขาวๆ
หลังจากที่ทำเล้าเสร็จนะครับผมก็เดินไปดูสวนยางเมื่อกี้นะครับ
นั้นยางกาด ต้นเหมือน ต้นแปลกๆสีน้ำตาล
ให้พ่อแนะนำเมื่อกี้
ต้นยางกาด
ยางกาดกับยางนานะครับต้นมันไม่เหมือนกันนะครับ
อืม นะ
คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำขึ้นมานะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับเป็นคลิปแรกที่ผมหัดทำขึ้นมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์สักนิด เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ